สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับผม วันนี้เราจะมา pick a card กันเช่นเคยนะครับ เราจะมา pick a card กันในหัวข้อที่ว่า ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไหม มีไพ่3กองให้เลือกเช่นเคยครับผม มีไพ่กองรถแวนครับ กองกล้องถ่ายรูป แล้วก็กองกระเป๋าเดินทางครับผม ให้เวลาเลือก 5 วินาทีครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้วไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับ กับหัวข้อที่ว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับผม ผมคิดว่านะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ระหว่างคุณกับคนคุยของคุณนะครับผม ผมว่าคนคุยของคุณเขาดูแบบว่าเงียบๆไปไหมครับผม ดูบางทีดูเหมือนไม่ได้สนใจมากเลยอ่ะ ดูพยายามแบบปลีกวิเวกไปหา มุมส่วนตัวของตัวเองไปทำอะไรที่ตัวเองอยากได้ บางทีคุณหยิบยื่นถามไถ่อะไรไป มันดูเหมือนจะเงียบๆนะครับผม ใช่เลย แล้วก็มันมีเรื่องอะไรที่แบบมีการเรื่องคำพูดที่ทำให้กระทบกระทั่งกันบ้างไหมครับผม ผมรู้สึกว่าคนคุยของคุณเขาจะดูมีความแบบ เหมือนมีความรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจกับคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างนะครับผม ใช่เลย มันดูมีความแบบเขาดูก็เลยดูเหมือนแบบ เหมือนจับทางไม่ได้นะครับผม เหมือนดูแบบ วันนี้เป็นอีกแบบพรุ่งนี้อีกแบบอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันดูมีความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ง่ายเหมือนกันนะ แล้วเขาก็ดูแบบตอนนี้ดูเหมือนจะไม่อยากสนใจใครเลย อยากจะสนใจกับตัวเอง แล้วก็กับสิ่งที่ตัวเองสนใจมากกว่านะครับผม ใช่เลย แล้วมันจะมีโอกาสพัฒนาได้ไหม คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าคุณพยายาม ที่จะสังเกต ดู ท่าทีดูพฤติกรรมต่างๆ คุณพยายามที่จะพิจารณาเวทอยู่แล้วนะครับผม ใช่คุณก็มีความลังเลสงสัยอยู่เหมือนกัน บางทีคุณก็อยากจะให้ไปต่อ บางทีคุณก็เหมือนอยากจะแบบอยู่นิ่งเฉยอยู่เฉยๆ เพราะบางทีคุณรู้สึกว่าคุณน่าจะเจอเรื่องราวหรือภาระอะไรในใจเยอะเหมือนกันนะครับ มันเลยทำให้มีการลังเลสงสัยอยู่นะ ใช่เลยครับผมถามว่ามันมีการพัฒนาได้ไหม มันก็มีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผม อย่างเช่นถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนะครับผมถ้าคุณมีการพูดคุยปรับจูนกันนะ ผมคิดว่ามันจะมีการที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผม ใช่เลย อย่างเช่นเหมือนงอนกันหรือเงียบหายไปหรือคำพูดบางคำพูดที่มันแบบเราพูดไปแล้วมันสื่อความหมายอีกแบบทำให้เขาคิดอีกแบบแบบนี้นะครับผม เหมือนทำให้เขาเข้าใจผิดคิดไปเองแบบนี้นะครับผม มันจะทำให้เคลียร์ได้นะ ใช่เลย มันดูเหมือนยังมีโอกาสในการปรับปรุงแก้ไขได้อยู่นะครับผม สิ่งที่แบบเขาเงียบหายไปบางทีเขาก็ดูเหมือนจะงอนๆนะครับผม จะงอนๆน้อยใจหรือมีอะไรในใจแล้วไม่พูดนะครับผม ใช่เลยบางทีแบบว่าคุณลองถามลองไถ่ดูนะครับ คุณลองพูดหรือไม่ก็คือเปิดอกคุยกันเลยนะ เพราะว่าผมคิดว่า มันมีโอกาสปรับจูนกันได้แล้วมันพัฒนากันไปได้ในทางที่ดีด้วยนะครับผม ใช่เลยครับผมบรรยากาศตอนนี้มันก็เลยจะดูเงียบๆสักหน่อยนะ มันจะดูนิ่งๆอื่นๆหน่อยน้อยยังไงถ้าเขาไม่ action คุณ action เลยนะครับผม คุณ action เลย คุณไม่ต้องอดทนรอแล้วนะถ้าคุณมีปัญหาอยากเคลียร์เคลียร์เลยพูดเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ action นะคุณจะต้องเป็นคน action มากกว่านะ แล้วมันจะทำให้เหมือน อะไรที่ไม่เข้าใจไม่ตรงกัน ทั้งที่คาใจเขาและคาใจคุณอ่ะ มันจะได้แบบเข้าใจแล้วก็คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผม ใช่เลยยังไงลองพิจารณาดูนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับ กับหัวข้อที่ว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือก ไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะผมคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยของคุณนะครับผมผมรู้สึกว่าเขาดูจะเป็นคนเงียบๆไหมครับผมคิดว่าเขาเป็นคนเงียบๆดูพูดน้อยนะบางทีเขามีอะไรเขาเก็บนะเขาดูไม่ค่อยกล้าจะแชร์กับใครเลยนะครับผมเขามีความแบบเงียบน้อยมีโลกส่วนตัวสูงนะพูดน้อยเก็บอารมณ์เยอะมากเลยนะครับผมใช่เลยแต่ถามว่าเขาก็ดูมีความแบบอบอุ่นนะจริงๆเขาเป็นคนอบอุ่นในใจแล้วก็มีความเซนซิทีฟมากเลยนะครับผมคนคุยของคุณคนนี้นะมีความเซนซิทีฟนะเอาใจใส่ดูเป็นคนอบอุ่นแบบนี้เลยนะครับผมใส่ใจครอบครัวใส่ใจคนรอบข้างอะไรแบบนี้นะใช่เลยแล้วความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไหม ตอบเลยนะว่ามีโอกาสพัฒนาแน่นอนเลยนะครับผม คุณก็ดูแบบว่า หมายถึงว่าเขาอะรู้สึกกับคุณแบบที่ว่า ก็ตรงโจทย์ตรงใจนะเขาก็ดูเป็นคนชอบ ชอบในบุคลิกของคุณชอบในความสดใสชอบสไตล์คุณแบบนี้นะเขาก็รู้สึกแบบ อยากเรียนรู้รู้จักอยากพัฒนาเติบโตเขาก็รู้จักเขารู้สึกกับคุณมากๆเลยนะครับผมใช่เขาดูว่าคุณเป็นคนดูดีเป็นคนน่ารักสดใสแบบนี้นะครับผม แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณดูมี คือในความสดใสของคุณคุณน่าจะดูมีความแบบจริงจังมุ่งมั่นแล้วก็คุณดูมีการแบบ วางแผนอะคุณมีการวางแผนจัดการมีการรอบคอบมองทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับผมแล้วก็ เหมือน จะเลือกจะทำอะไรสักอย่างมีการเวทชั่งน้ำหนักอะไรแบบนี้นะเขาดูว่าคุณเป็นผู้ใหญ่เพราะเขาก็ดูจะต้องการแบบเติบโตไปด้วยกันกับคุณแบบจริงๆไม่ได้แบบฉาบฉวยหรือไม่ได้แบบว่าสนุกสนุกไปเฉยๆนี้นะครับเขาก็ค่อนข้างจริงจังนะเขาเป็นคนเงียบจริงจังเป็นคนแบบใส่ใจดูแลรายละเอียดมากๆเลยนะครับแต่บางทีเขาน้อยใจคุณนะเขาน้อยใจคุณแล้วก็ไม่พูดไม่บอกบางทีคุณก็ไม่รู้ตัวแบบนี้นะครับถ้าเห็นเขาเงียบไปคุณลองถามลองไถ่ดูนะว่าเขาแอบงอนอะไรหรือเปล่านะใช่แต่ที่เหลือเขาดูโอเคนะแล้วเขาก็ดูอยากไปต่อกับคุณอยู่แล้วนะครับผมใช่เขาดูอยากไปต่อเขาดูอยากแบบคุยให้นานรู้จักให้มากขึ้นอยากเติบจะแบบว่าแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ครับเขามีโอกาสมีเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสพัฒนาได้เลยนะครับผมใช่แล้วมันมีความรู้สึกที่ ตรงกันหลายอย่างนะครับผมใช่นะ มันดูดีนะแล้วก็ ผมคิดว่าเวลาคุณทำอะไรหลายๆอย่างบางที เขาก็ดู response กลับมาคุณก็ดู happy คุณก็ดูโอเคนะแต่ถ้าเขาเงียบหายไปเมื่อไหร่แปลว่าเขามีการงอนแล้วนะครับผมเขามีการคิดไปเอง เอาไปคิดเก็บไปคิดไปเองหลายๆอย่างแล้วบางทีไม่พูดเลยครับผมถามเขาไม่พูดนะแต่ว่าให้ดูพฤติกรรมเขานะครับถ้ามีอาการแบบนี้แปลว่าเขามีอะไรเข้าใจผิดมีอะไรในใจนะครับผมต้องลองทักลองถามเขาดูนะแต่ส่วนที่เหลือมันไปต่อได้นะครับมันพัฒนาต่อกันไปในอนาคตได้อีกยาวเลยนะครับผมใช่เลยมันถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะครับผมใช่เลยเพียงแต่บุคลิกเขาเท่านั้นเองที่แบบอาจจะเงียบบ้างซึมบ้างนะครับผม ใช่ใช่แต่ที่เหลือความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาต่อยอดได้เลยนะครับผม ยังไงลองพิจารณาดูนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับกับหัวข้อที่ว่า ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับผมว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณนะ จริงๆที่ผ่านมาคุณก็มีเรื่องราวที่บางทีอาจจะทำให้รู้สึกเหมือนกระทบกระทั่งกันบ้างการคำพูดจาหรือความเข้าใจผิดอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างอ่ะมันก็ทำให้มีความรู้สึกเหมือนแบบ มีงอนงอนกันหรือว่ามีแบบว่าพูดคุยกันบ้างงอนกันบ้างหายไปบ้างคือก็มีแบบนี้แบบเหมือนสลับกันไปมาอยู่แบบนี้นะครับผม บางทีก็ อีกคนเขางอนแล้วเงียบหายไปบางคนอีกคนเข้าใจผิดอะไรแบบนี้แหละครับผมมันมีความแบบ แบบเหมือน อารมณ์แบบมันมีความรู้สึกงอนน้อยใจบ้างเสียใจบ้างอะไรแบบนี้ครับผมแล้วที่ผ่านมาผมคิดว่าบางคนบางท่านก็ผ่านอะไรกันมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมมีเรื่องราวหรือบางคนบางท่านมีอดีตที่แบบว่า จบมาไม่สวยเลยแต่วันนี้ก็ผ่านมาได้แล้วแบบนี้นะครับผมแล้ววันนี้ความสัมพันธ์ใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ บางคนบางท่านก็ดูมีความระแวดระวังนะครับผมระแวดระวังแล้วก็ค่อยเหมือนเขาเรียกว่า กรอง กรองอะไรอะไรมากขึ้นแล้วก็มองความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบ ระมัดระวังแล้วก็แบบละเอียดมากขึ้นนะครับผมถามว่ามันมีบ้างที่แบบมีงอนกันหรือมีคำพูดจาอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกแบบเหมือน เสียใจทำให้รู้สึกคิดมากคิดเยอะอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ผมคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีการโอกาสปรับจูนกันได้นะครับผมปรับจูนกันได้พูดคุยปรับเปลี่ยนกันได้เพราะว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมีความที่แบบเหมือนเจตนาที่ดีที่อยากจะไปด้วยกัน ต่อได้อะไรแบบนี้ครับซึ่งที่ผ่านมาถามว่ายังค้างคาใจไหมมีครับยังมีค้างคาใจมีเรื่องมีบางอย่างที่ยังค้างคาใจไม่ค่อยเคลียร์ชัดแต่ก็ยังคงที่ มีเป้าหมายว่าจะปรับปรุงกันอยู่ซึ่งมันมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผมยังมีการพูดคุยกันยังมีความที่แบบว่าเปิดอกคุยกันบ้างเปิดใจคุยกันบ้างหรือแบบ มีปัญหาอะไรก็ดูมีความกล้าคุยอยู่นะครับผมกล้าคุยกล้าพูดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าบางทีการแบบเก็บเงียบแล้วก็ เก็บไว้อะบางทีมันไม่ได้ถูกแก้ไขใช่ไหมครับแล้วมันก็สามารถเกิดซ้ำได้อีกพอแบบปัญหาที่มันซ้ำๆมันก็ทำให้รู้สึกแบบ เหนื่อยไม่สบายใจไม่มีความสุขอึดอัดแบบนี้นะครับที่ผ่านมาคุณก็ดูมีประสบการณ์ความรัก มาแล้วนะครับผมใช่แล้วก็ผ่านเรื่องราวที่ ไม่ดีจนวันนี้เข้มแข็งมามากๆแล้วแล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้คุณก็ดูมีความระแวดระวังระวังตัวด้วยระวังความรู้สึกตัวเองแล้วก็พิจารณามากขึ้นแล้วนะครับผมคิดว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้งอนกันหรือไม่เข้าใจกันหรือทำให้เข้าใจผิดกันต่างๆนานาเนี่ย ผมว่าคุณและคนคุยของคุณนะรู้สึกว่า คือมีความที่อยากจะปรับปรุงไปด้วยกันอยากจะปรับจูนทำความเข้าใจไปด้วยกันอยากจะแบบ เหมือนแบบปรึกษาเรียนรู้กันไปอะไรแบบนี้นะครับผมใช่เลยแม้ว่าบางอย่างคนคุยของคุณเองอาจจะลืมหรือเผลอเลอเรื่อง ราวอะไรไปบ้างเขาอาจจะแบบมองข้ามไปในบางเรื่องอาจจะจำวันหรือจำอะไรไม่ได้บ้างเงี้ยครับผมเขาก็มีตรงนี้อยู่นะแต่ว่าถ้าคุณบอกเตือนหรืออะไรเขาเขาก็ดูพร้อมจะฟังนะครับผมใช่ผมก็เลยคิดว่าเขาและคุณมีโอกาสพัฒนาไปได้นะครับผมใช่มันเป็นความรู้สึกที่คนกำลังเริ่มต้นเรียนรู้พัฒนากันนะครับมันก็จะมีเรื่องอะไรที่งอนกันไม่เข้าใจกันหรือเก็บมาคิดแล้วแบบทำให้แบบเหมือนไม่ได้คำตอบอะไรแบบเนี้ยถ้ารู้สึกอย่างนั้นนะครับผมคิดว่านะ เปิดใจคุยกันได้เลยนะครับเพราะว่า ดูทั้งคู่ดูมีความที่อยากจะพัฒนาไปแบบ ไปด้วยกันไกลๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเรื่องแบบนี้อะไรที่ไม่เข้าใจคือเคลียร์กันได้เลยนะเพราะว่าต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ดีให้กันแล้วก็ อยากจะไปต่อด้วยกันอยู่แล้วนะครับผมคิดว่ามันจะดีมากเลย ก็ให้ต่างคนต่างรับรู้ถึงแบบมุมมองความเซนซิทีฟของกันและกันจะได้เหมือนระมัดระวังแล้วก็แคร์กันมากขึ้นนะครับผมใช่เลยมีโอกาสพัฒนาต่อนะครับผม ใช่เลยยังไงลองพิจารณาดูนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ